อ่า เริ่มเห็นภาพ ประธานกับกิริยาหายไป ไอ้นี่เป็นกรรม เอาละครับ มาลุยกันเลย ต้องการประธานกิริยานะ ไอ้นี่เป็นแค่กรรมนะ และไอ้นี่เป็นแค่ภาคขยายเรียก participle phrase ก็เหมือนข้อเมื่อกี้ทุกอย่างเลย อ่า มาดูกัน เราก็อาจจะเอาความหมายคร่าวๆตามลงมาเนอะมันจะได้ง่ายขึ้น แต่จริงๆก็มัน choice มันก็แค่นี้เองอะสั้นๆก็ดูหน่อยแล้วกัน รับรู้ไว้เลยว่าทำไมในเรื่องราวในแวดวงของความรู้แล้วเนี่ย arena ในสนามกีฬาของความรู้คือในโลกความรู้นั่นเองการแข่งขันมันเติมพลังให้คุณเติบโต เติมพลังการเติบโตของคุณอ่ะ แล้วก็ขับดันคุณไปสู่อนาคต อ่า โอเคนะ มาดูกันข้อไหน make sense ที่สุดฮะ ก็ในแง่ของไวยากรณ์นะ อันไหนที่มันดูดีที่สุด มาดูนะ มาดูกัน competition fuel your growth competition เป็น singular ฮะ อ่า which one is correct ข้อไหนถูกต้อง competition เป็น singular fuel เป็น verb ฮะประธานกิริยากรรม ประธานเป็น singular กิริยาต้องเติม s สิฮะ fuel ต้องเติม s
พวกนี้ทำให้เราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple